สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างศิษฐ์ ลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้ทีม BT ได้เริ่มทำการแสดงแล้วนะครับ นี่ครับ ทีม BT เขาเริ่มทำการแสดงนะครับพี่น้อง ป้วงป้วง ป้วง ให้หยุดก็ไปเฮ้าขวางหนีให้รถหัวแล้วออกหนีพะนะ ฮะ นั่นแหละ เขาก็จอด ฮะ แล้วก็ ฮะ หัน เต้เต้ปิดรถเต้ ปิดรถนะ นี่ไอ้สั้นเนี่ยนะไอ้สั้นเขา
บ่ได้กระยาบ่ได้กระยา
เออ
งานแหละ บ่ได้กระยาเขาบ่ได้กระยา
เขาเดินหนามาดิให้ซุปมันเขาห่างกันบ่ดีกว่าดิทีนี้เข้ามา
บ่
เออ
กักตัวตรงตามแม่งเงินตี
นะครับพี่น้อง
ของเลย
ปิดประตูมา
ทางออกมาจังได
ฮะ
อันนี้จอดตั้งเต็นท์
เออ
ออกมาเลยออกมาผมเกี่ยวพี่รถ พี่รถพี่รถพี่รถ
ว่าหันมาได้คือเอานี่เลยจอดนี่เครื่องยับบ้านหน่อยนึง
บ่ยับบ่ยับ เขามาถึง เหตุงานบ่ได้กระยาเขาคือเขา พอได้มองตั้งเต็นท์ล่ะ
ไปกันให้ทางในสิ
เออ
<laughs>
เอาเลยเขากันนะเขานั่งอยู่แล้ว
อืม
บอกมันออกหรอก
เขาได้ก็เอาสิแหละจอดได้สิเลย
เอาคุณเลยเอา
ฮะ
ออก งานบ่ได้
อืม
ยี่เส้นบ่ดิ งานอ้วนบ่งานข่อย
อืม
งานอ้วนบ่ดิ คือเต้นคนงานอ้วนงานข่อย เขาก็หมายบอก เดี๋ยวนะมันคือไม่เขาได้ ที่ทางจะทางที่แล้วเนี่ย
เอา ดักเปียก
เขาถอดให้ก็ได้
เหรอ <laughs> เดี๋ยวมึง
เอาขึ้นรถจู อยากเฮ็ดงานเลยแหม
เฮ็ดก็เฮ็ดเลยเอานี่ล่ะ
บ่เอายับยับเขาให้ยับเขายับ มันจะทะลุไปพูดได้พูดดูเห็นบ่รถมันแล่นไปได้สองสามมือ
มา เฮ้ยมาสร้างผมขอมาสร้างผมไปบ่ได้ไปได้พะนะเออ โอ้
ยับไปยับมา เจ้าของตำแหน่งหยังเขาตำแหน่งหยัง
มาไหนไปไปมาไปเห็นไหมไปเห็นไหม
เจ้าของตำแหน่งหยังเขาตำแหน่งหยัง
ไปเลยพาเอาขัดขยับเดี๋ยวเขาพยายามมาดีสนเขาวางชี้
เออ
เราเลยว่าเออ เอา บ่ ขายับดู
ยับอุ้ยยับยับยับแต่ทีนี้เขาลงแล้วลงแล้วได้ไหน
ลงเลย ไม่ยับ ไม่ยับยับขึ้นยับเดินหนามันหน่อยนึง
บ่ยับเดินหน้าก็บ่เดิน
ไม่เลยก็ไม่เลยไม่ยับเลย เออ
รถจะไปจอดใช้ไปเลย
ขอทางนี้สองขั้นนะ
บอกว่าอยู่ของขั้นจังได
เออขอว่าออกทางพุ่นบ่ได้ติเพราะว่า ได้กันเออได้คือออกทางพุ่น
เขาว่าอย่างจังสองคันเงินสร้างจะเต็มละคันหนึ่ง
พุ่นไหมพุ่นไหมเนี่ยเขาซอยพุ่นไหมเลยแปะขั้นพุ่นไหม
เอาสิยับหรือบ่ยับหรือจังใดเขาสิเฮ็ดงานหรอก
บ่ไม่เอานี่ละ ถ่ายคลิปอยู่โอ้ยขอเปียก ไปหานอนเหมือนกันนะผมก็เที่ยงนึง บางได้บ่นี่ว่าผ่านสักเขาเดียว โอ้ยพี่น้องเดียดไหมครับ สุดยอดเลยครับอัศจรรย์หันเลยครับเดียดครับ
อารามบอย เจอกับอารามพบท
ล่ามบอยนี่คือเด็กวัดบ่
โอ้มีคนแอบถ่ายโอ้ มีคนแอบถ่ายเด้อ
อากาศอย่างนี้ คิดถึงตอนทำงานอยู่อเมริกานะ
อ๋ออเมริกาใต้เหรอ <laughs> อเมริกาใต้ใช่ไหมน้องว่า
กาฬสินธุ์
อเมริกาลสินธุ์บ่ <laughs> ตอนเดือนนะตอนมีหน้าเมษาไปอะไรพอ ฮะ
พาขายกเลยงานอ่ะ
ได้ปะ
พาขายกเลย
<laughs>
สาวไม่เคยพักอ่ะ
เหตุงาน2 ชั่วโมงไม่เคยพักนะครับ ถุงมือนี่ใช้สองสั้นหมดตัวเนี่ยรุ่นเนี่ย บายเล็กว่าได้ใช้สั้นเดียวมันอ่ะ <laughs> โอ้ใครจะผีงอเขาเหรอครับเนี่ยผีงอเราไปจากห่อนจากหนาวครับ นี่ครับ มันมีแต่หมอลำนี่ฮอตว่ากับมีนี่ครับพี่งอ เราไปจากห่อนจากหนาวนี่เล่าคน โอ้ยพี่น้อง อุ้ยสุดยอดเลยครับแดดอะ อ่ะว่างไว้บ่เนี่ยเจ้าน้ามาจับบ่เนี่ย เล็กอ่ะฮะ ว่าหยัง โอ้ยพี่น้องเดียดเลยครับ อัศจรรย์เลยครับพี่น้องเดียดอ่ะเฮ้ย โอ้โอ้ ห้องน้ำห้องท่าสะดวกสบายเลยครับนี่ครับ อันที่เราอ้อมๆไว้นั่นคือหมองอาบน้ำนี่ครับพี่น้อง ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ